โรงทานของเรานะคะ โรงทานของเรานะคะโรงทานของคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะวันเกิดคุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินนะคะ วันนี้ เราก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปของเราเองนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปของเราเองค่ะ เอาผู้ใดอยากเข้า ยูทูบเบอร์ผู้ใดอยากเข้า YouTube น้ำเด้อมาเด้อ เอากดเข้าไปใน YouTube แล้วค่ะกดเข้าไปใน YouTube คุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินเด้อค่ะ วันนี้เรามาแจกโรงทานนะคะวันเกิดคุณป้าสายเปรี้ยวครบหกสิบขวบนะคะครบหกสิบขวบค่ะ เดี๋ยวจะสิเห็นเจ้าเลยเด้อใน YouTube เด้อคุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินเด้อค่ะเด้อ จะเข้าใน YouTube เด้อ พนักงานหนุ่มหล่อของเรานะคะ ใจเย็นๆนะคะได้ทุกคนค่ะ
เปล่าร้ายน้ำห่อนได้สิลวกมือตายอยู่หั่นละได้กินทุกคน ลวกให้พร้อมกันเจ้าหน้าที่สวย ออกมาซ้ำนี่ซื่อๆว่าเสียออกมาสิบอันหลายอย่างคนตื่น อ้าวอันนี้คือว่าไม่เปลี่ยนเลยนะ
ซีนซีนไปใส่ซีนน่ะหาซีนเด้อซีนน่ะ ดูแม่ครัวของเรานะคะ ดูแม่ครัว
เอาว่างไว้ก่อนจ้าเดี๋ยวเพิ่นสิใส่ให้จ้าเดี๋ยวหนูสิ จ้าอันบ่พริกก็บอกเพิ่นว่าบ่พริกก็จ้าอันนี้ได้แล้วจ้าอ้าวหยิบเลย
ชิมก่อนปรุงค่ะชิมก่อนปรุงนะคะพริกปอประทีปเผ็ดเผ็ดอ่า นั่นเลยนะคะเผ็ดเผ็ดตายบ่เอาเรื่องเลยเด้อค่ะพริกปอประทีปเด้อค่ะเด้อ ใช่
สุขสันต์วันเกิดค่ะสุขสันต์วันเกิดค่ะคนสวย
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
สวยๆรวยๆนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
เอามาแล้วเอาว่างไว้
พนักงานหนุ่มหล่อของเรานะคะ
ไม่เอาเผ็ดหรือบ่เผ็ดจ้า เอาบ่เผ็ดแม่นบ่จ้า สงสารคนปรุงไม่ได้เปิดหลายสาขา หยิบเลยนะคะ ถ้าเอาถ้วยมาก็ไปคนเอาเลยจ้าไม่ได้ปรุงถ้วยไว้ให้จ้า
ก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปมาทำโรงทานค่ะ YouTube นะคะ คุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะคุณหมอคะ
ขอบคุณ ค่ะคุณป้านงคารนันทศรีนะคะ
คุณป้าสายเปรี้ยวค่ะใน YouTube
คุณป้าสายเปรี้ยว
พาเที่ยวพากินนะคะ
จ้าจ้า
<laughs> อย่าลืมกดติดตามนะคะ
ค่ะ
<laughs> YouTube เด้อจ้าเด้อคุณหมอ YouTube เด้อคุณหมอ YouTube เด้อ อย่ากดเข้าไปใน Facebook YouTube เด้อคุณหมอเด้อ YouTube คุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินเด้อค่ะเด้ออืม ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวจ้า จากครัวมารวยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปค่ะ จากครัวมารวยค่ะ โน่นกกบากบ้านบ้านดุงใหญ่ค่ะ เส้นทางโน่นกกบากบ้านดุงใหญ่ค่ะ อันนี้ลง YouTube แล้วค่ะเด้อลง YouTube เด้อ ลง YouTube คุณป้าสายเปรี้ยวเด้อค่ะเด้อ <laughs> กินกันเด้อจ้าเด้อ <laughs> ขั้นล่างรถไม่ก็อย่าเฝ้าล่างขั้นสิล่างกับขั้นสิไปกินมือ
ไปกินซะก่อนเรีย
เออขั้นสิไปกินมื้อนี่ก็มื้ออื่นค่อยล่างรถจ้า
อ่าไปกินซะก่อน
<laughs> เจ้านะคะ เจ้านี้ทำกระเพาะปลานะคะเนาะ
ขายอยู่ตลาดแรง
ขายอยู่ตลาดแรงใช่ไหมคะ ตลาดแรงบ้านดุงด้วยค่ะเจ้านี่
จ้าตลาดแรงบันดุง
มาเห็ดโรงทานด้วยกันค่ะมาเห็ดโรงทานด้วยกันนะคะ
โอ้
กระเพาะปลานะคะกระเพาะปลา อาจารย์ไปซิมก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปข่อยน้ำในเด้อ
จ้า
<laughs> อืม ลูกค้า กระเพาะปลา กระเพาะปลาจากตลาดแรงนะคะจากตลาดแรงดูสิน่ากินน่ากินค่ะ วันนี้ได้แม่ครัวกิตติมศักดิ์นะคะ มาช่วย คุณหมอมาช่วยนะคะคุณหมอมาช่วย ปรุงเครื่องนะคะ <laughs> คุณหมอมาช่วยทำค่ะ บางเบาลงแล้วนะคะบางเบาลงแล้ว เรื่อยนะคะยังแจกเรื่อยๆค่ะ
เอามามาให้ปรุงต้นสนะ แล้วสิอันนี้อยู่ไปห้างพูดไอ้โซมันไม่ยืนทางด้วยโซมันอยู่ไปพูด
เลื่อนไปเรื่อยๆลูกเลื่อนไปเรื่อยๆ
เอาน้ำปลาให้เลยเนาะ
มันตุงลวกเสร็จมันเลยสายเนาะมันบ่ได้นั่นแล้วก็
เดี๋ยวสิให้อายง่ายไป